Make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เรากลับกันมาอีกแล้วครับทุกคนกับเกม Demon Slayer นั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็เราตอนนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมเล่นเนื้อเรื่องไปนะครับก็
頑張れ炭治郎。
วันนี้ผมจะทำการ เล่นเนื้อเรื่อง Chapter 3 นะครับ Chapter 2 เราผ่านไปแล้วแล้วมาลุย Chapter 3 กันต่อไปครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูว่า Chapter 3 นี้มันจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ มันจะเหมือนในอนิเมะหรือเปล่านะ
そう。
มาครับเนื้อเรื่องโผล่ขึ้นมาแล้ว
終わってすぐに向かわせることになるけど、鬼が出、
ผมขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับผม
それに調べてほしいんだよ。
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทุกคนก็อาจจะเคยดูกันแล้วนะครับ อ๋ออีกาบินมาทุกคน ท่านจิโร่
和美さん、それに他の家族をさらわれた人もなんとか立ち直ってくれるといいんだけど、結局禰豆子を人間に戻す方法は。
แล้วยังไงเนซึโกะก็ไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วยังไง
次は東京府浅草。鬼が潜んでいるとの噂あり。
เป็นคำสั่งใหม่เข้ามานะครับทุกคน
え、もう次行くのか？
行くのよ。
ภารกิจใหม่ครับ เราต้องไปกันอย่างนี้นะคน
ちょっと待って。
またない。
แล้วครับผม กาบินไปแล้วแค่มาบอกว่าเราต้องรีบไปทำภารกิจนะครับผม เขาให้ภารกิจเรามานั่นเองนะครับ อ๋อไอตอน เข้าเมืองทุกคน เจอกับ สองพี่น้องหรือเปล่าจำไม่ได้นะผมดูกันว่ามัน ผมลืมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อเรื่อง chapter 3นี้มัน
ここが浅草。
จะเป็นยังไงนะครับผม แล้วครับผม
すごい。
โอ้โห
夜なのにこんなに明るいなんて。
คือแบบว่าสมจริงมากทุกคนดูดีครับ
山とは大違いだ。みんないつ眠っているんだ。
อ๋อ อันนี้เขาให้เราไปไหนอะผมดูก่อนนะ ให้เราไปอ๋อโอเคครับมีเครื่องหมายอยู่นะ โอเคไปครับทุกคนเราจะวิ่งไปได้ไหม วิ่งไม่ได้นะ เพราะว่าไม่มีที่วิ่งนั้นทุกคน เขาให้เราเดินไปเรื่อยๆโอ้โห จะถึงไหมเนี่ย เฮ้ยทำไรอ่ะผู้สาวสวัสดีฮะ สวัสดีฮะสวยๆคุยอะไรกันนะ อ๋อนี่เป็นไงเอาสู้ เนสกุ
禰豆子、ちょっと眠そうだな。
เดินตามตูดเรามานะคน
少し休ませた方がいいかな。
เหนื่อยแล้วยังไงไม่นอนถูก ฮัลโหลสวัสดีฮะสวยๆคุยอะไรกันนะ ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะคุยกันนี่ คุยอะไรกันมาเนี่ย ถึงแล้วเหรอทุกคนโอ้กำลังสนุกเลย
都会って都会ってめまいがする。あっち行こう、禰豆子。
นั่งพักกันนะครับ
こんなところ初めて来た。
เอาทหารคุณอาซากุสะ ได้กลิ่นแล้วครับผมจมูกดีเกิน
この匂い、どうして突然こんなところで。あの時
แล้วครับผมเขาจำกลิ่นได้
あの時家に残っていた匂い。
กลิ่นเดียวกับที่ฆ่าครอบครัวเข้าไปนะครับผม Death in Asakusa นะครับทุกคน Chapter 3เดี๋ยวเรามาดู กลับมาที่เมืองกันที่เป็นที่ร้อย
いる、この先に。
ขอให้เราวิ่งนะครับผม
逃がさない、絶対に。
โอเคครับไป อยู่ไหนอ่ะ โอ้นู่นเลยเหรอไกลจังอ่ะ โอเคครับผมเปิดกลิ่นแล้วนะ
ダメだ、これ以上は進めない。早く違う道を見つけないと。
อยากไปแต่ไปไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่ามันติด
ダメだ、これ以上は進めない。
ไม่ได้นะ
早く違う道を見つけないと。
แล้วคือผมต้องไปทางไหนอ่ะอ๋อโอเคครับมีทางลัดให้เราไป ใช่ไหม ชึบโอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องก่อน โอเค ไปครับ เราจะวิ่งเข้าไป
いる。
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนผมขอปรับมุมกล้องก่อน อีดื้ออีดื้อ อ้อมไปครับนี่เดี๋ยวละเห็นครับ
落ち着け。
ถ้าเกิดเป็นสีฟ้านี้คือก็สามารถกระโดดข้ามเข้าไปได้นะครับทุกคน ใจเย็นๆดิถึงอยู่แล้วปะโท
こっち、こっちだな。
นี่คือแบบว่าก็วิ่งสุดๆแล้วนะ
続いている。大丈夫。
逃がしはしない。
โอเคครับผมเจอกลิ่นแล้ว กินตูตูอย่างนี้ไม่ได้อาบน้ำแน่นอน
しまた匂いが強くなってきた。
นี่ก็พูดจังเลย
近い。
ก็วิ่งให้อยู่เนี่ยเฮ้ยฮัลโหล เออใจเย็นดิ
急げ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 。
เออ เราอยากจะรีบโอ้โธ่ คนก็เยอะ ปึ๊บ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 เราต้องเลาะโอเคครับเข้าไปถึงแล้วฮะ ใช่เลยชัดเจ
うん？
น
鬼舞辻無惨。
มูซันนะครับทุกคน
お父さん。誰？
อ๋อใครอะ
こいつこいつこいつ、人間のふりをして暮らしているんだ。
มูซันอาศัยอยู่กับ
私に何か用ですか？
ครอบครัวนะครับอ๋อขอโทษด้วยนะครับ
ずいぶん慌てていらっしゃるようです。
ต้องการอะไรต้องการช่วยอะไร
あら、どうしたの？
เออก็บอกเขาไปสิอึ้งอ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละ
人間だ。女の子と女の人は人間の匂いだ。
อืม
知らないのか、わからないのか、
อ่า
こいつが鬼だって、
ไม่สามารถได้ไม่สามารถบอกได้นะครับผมว่านี่
人を食うって。
お知り合い？
มันเป็นปีศาจนะ
いいや、
อ่
困ったことに少しも
า คงสับสนอยู่เออใช่สับสนอยู่
知らない人です。人違いでは
โอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นไหมครับ
ないでしょう。
มันข่วนไปแล้วนะ
まあ、そうなの？あなた、
คนนี้จะเป็นปีศาจแน่นอนนะครับผมมั่นใจ100%เลย
どうしました？
แอบกายร่าง
やめろ！奥さん、こちらよりも自分のことを。大丈夫、きっとなんとかなる。奥さんの傷は致命傷じゃない。
มือใหม่มือใหม่ ทันจิโร่มือใหม่นะคน
この人は誰も殺していない。くそくそ、この人を放ってはいけない。
เรียบร้อยครับผมมูซันหายไปแล
鬼舞辻無惨、俺はお前を逃がさない。どこへ行こうと。
้ว
どうしたのかしら、あの子。ねえ、月彦さん。
เออเป็นอะไรไม่รู้นะ
地獄の果てまで追いかけて、必ずお前の首に刃を振る。
อ่า
絶対にお前を許さない。
อ่า ไม่มีวันลืมนะ
あの耳飾り。
貴様ら、何をしている。
酔っ払いか。少年、その男から離れろ。
ダメだ、
ตั้งสติหน่อยไอ้หนูน้อย
拘束具を持ってきてください。頼みます。
เออ
いいから離れろ。
เออก็ออกมาสิเออ
やめてください。俺以外はこの人を抑えられない。
โอ้โห ทำไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไม่น่าดูเลยทุกคน
やめ。
เราจะกอดีกว่า
博打。
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ มันมีตัวปีศาจโผล่ขึ้นมานะผมจำได้ละ
禰豆子。
ใช่แน่นอน
ごめんな禰豆子、
นี่ครับผม
置き去りにして。
โอ้เมื่อกี้ผมเผลอกดข้ามในเรื่องไปแล้วนะคน
ああ、
ไม่เป็นไรครับ
ユシロウさんは大丈夫だ。これから道案内をしてくれる。
ยูชิโร่
これから行く先には目くらましの術がかけてある。
คนนี้ก็เป็นปีศาจเหมือนกันนะครับผมจำ
俺と一緒。
目くらまし。
ถ้าผมจำไม่ได้
それより鬼じゃないか、その女は。しかも仕込めだ。
仕込め。仕込め？
อ๋อ
醜いってことか？誰が？禰豆子！仕込めのはずないだろう。よく見てみろ、この顔立ちよ。街でも評判の美人だったぞ、禰豆子は。
นี่ก็ อ้าว
行くぞ。
มาว่าเนซึโกะเรานะครับทุกคน
いや、行くけれ。
คือแบบทันจิโร่จะไปสู้อะไรกับมูซันโอ้โห อันนี้เป็นแบบ เบเบนะ
ふん。
เดี๋ยวเราจะกอไปอย่างรวดเร็วเลยทุกคน นี่ พี่น้อง สองคนนี้เป็นปีศาจนะครับผมถ้าจำไม่ผิด
おい。
มาพูดอะไรกัน
あ。
เราไม่สนใจเราจะกอไปรัวๆเลยทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
え？
え、あ。
ออกไปไหนแล้ว ไปตามไปด้วยนะทุกคนโอเคครับไปครับตามก็ตาม
おかしい。ここで不自然に匂いが途切れてる。
อ๋อ กลิ่นหายไปแล้วอ้าว
どういうことだ。
แล้วมันหมายความว่าไงจะรู้ได้ไงล่ะ เออ เอนะทุกคน โอเค อ๋อภาพลวงตานะครับ โอ้ทัน
遅いぞ。
ช้ามากเลย
これって。
ไปครับเราจะกอไปเลยนะครับทุกคน
どんどん行ってし
สคริปต์ข้ามไปแล้วกันนะครับขออนุญาตข้ามนะครับทุกคน ไปครับเพื่อดำเนินเรื่องโอเคครับเขาจะบอกให้เราตามกลิ่น
早くユシロウさんを追わないと
ไอ ปีศาจไปนะครับทุกคน
匂いが消えてしまう。
วิ่งไปนู่นแล้ว
でもなんでユシロウさんは待ってくれないんだ。それにしてもユシロウさん早い。
วิ่งเร็วด้วยนะทุกคน เราเจอกับปีศาจตัวแรกโผล่ขึ้นมาแล้ว เอาละครับผมได้เวลาออกลงสู้แล้วทุกคน มานี่เนซุโกะนี่ฟันเข้าไป นี่ นี่นี่ฟันฟันฟันเข้าไปฟันเข้าไป ทำไรทำไรหนูไอ้หนูทำไรตายตายยังเนี่ย ไม่ตายเหรอโอ้โหเลือดเจียงครึ่งหลอด โอ้มันหนังเหนียวมากทุกคน มาดิก็มาดิครับมี มาดิมาดิ เรียบร้อย หายไปซะ อ้าวอันนั้นหายไปแล้ว
胸の中が無性にモヤモヤする。
เราต้องรีบตามไม่ทันนะครับทุกคน
これは多分禰豆子が仕込めと言われたからだ。
อ๋อโหกรีดอายแรงมากนี่เดินทะลุแน่นอนผมเชื่อว่างั้น ใช่ผมก็ผิดโทษครับโทษครับ ปึ๊บ อันแน่เห็นไหมครับเดินทะลุจริงด้วยทุกคน
ユシロウさんは分かってない。禰豆子は仕込めじゃないぞ。
คือมันก็ทำให้เราแบบเดินทะลุได้หลอกล่อเรานะในตัวเกมนะทุกคน
集中しろ。
ทำ
匂いを
แต่ก็ถือว่า
見失うな。
ทำออกมาเหมือนอยู่นะผมกับตัวอนิเมะนะครับ โอ้ยนี่ก็วิ่งจังเลยเจออีกแล้วครับผมทุกคนปีศาจนะ ตัวที่สองน่าจะเจอ3ตัวแล้วผมจะไม่ผิด มา ใส่มาดิจัดมาไอ้หนูไอ้หนูไอ้เด็กกะปินี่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 อ่อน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 เอ้ย ลุกขึ้นมา เฮ้ยทำไรอะทำไรอะ นี่ โอ้ยโอ้ยโดนโดนทันจิโร่โดน ซึบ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 โอ้ยพ่นพิษพ่นพิษทุกคนพ่นพิษ มาดีนี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้โดนพิษแล้วผมอะโอ้ยผมโดนพิษ ลุกขึ้นมาเร็ว เอ้ยใส่ใส่ใส่ตัวใส่ตึงๆใส่ไม่ยั้ง
力がみなぎってきた。
เอาละครับผม เรียบร้อยคอมโบนะทุกคน หายไปซะโอ้ยแรงเอโอ้โหผมโดนไปเยอะเมื่อกี้ ไปครับเราจะตามกิ่งกันต่อ
禰豆子の顔を見てもらうためにも
ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหนนะทุกคนเพราะมันนานมากเลยเนี่ยโอ้โหถึงแล้ว
ユシロウさんに追いつかないといけない。
วิ่งก็เร็วเร็วโอเคเดินลอดช่องอย่างเงี้ยเนี่ย จะทำหลอกเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคน ไปนะต่อ วิ่งมาโผล่บ้านนะคน อะไรอะ เรากดข้ามไปเลยนะคน เราจะไม่สนใจแต่อย่างใดเพราะว่าเราดูการ์ตูนกันมันแล้วนะครับผมอ่ะ
どうぞ。
เชิญเข้ามา อ๋อที่มันป่วยป่ะถ้าผมจำไม่ผิด พี่มันหรือน้องมันป่วย
ただいま戻りました。
อ๋อ มีคนหนึ่งป่วยนะครับ ก็อยากให้ช่วยโอเคก็ช่วยได้เหมือนกันเองโอ้โธ่ ปีศาจกับมนุษย์ นี่เราเจอกับไอ้ตัว
間抜けの鬼狩り、
สามแขนเราสู้มาถึงเปิดมาก็สู้เลยเมื่อกี้ผมกดข้ามไปนะ
あれを見てみろ。死体
เพราะไม่ให้การเสียเวลาแต่อย่างไรเราจะสู้กันเลยไปโอ้ย
札があります。いつの間にか。その札を通して
save ก่อน save ก่อน นี่มันพ่นมันขว้างลูกบอลทุกคน
俺の資格を貸してやる。
ระยะมันไกลนะ
俺の資格があれば
เราก็ใส่ไปก่อน
攻撃が矢印になって見える。
มาดิวัด อาดีแหละ
さっさと
そろそろ終わりにしよう。
ทำอะไรกันอะ
私に合わせろ、ヤハバ。
ครับผมเขาโกรธเขาเอาจริงแล้ว ผมให้น้องเอาจริงแล้วโอ้ยโอ้ยใส่ไม่รู้ใส่ไม่ยั้งโอ้ยตายตายตายหลบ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 
倒せばあのお方が褒めてくれる
หลบดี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 หลบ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 
うん。
โอ้โหโอ้โห
さっさと狩るとしよう。
โอ้โห โอ้โหใส่
道のさんのおかげで
เยอะจังเนี่ยเราเนี่ย
舞の軌道は見えるようになった。
หมดแล้วนี่หมดแล้วปะนี่
俺が対応すれば。
หมดแล้วหมดแล้วลุกมา
気をつけろ。
หมดแล้วก็ลุกมา
少しも油断するなよ。
กันได้หนึ่งทีครับ นี่ฟันเข้าไป
もし本当にそいつらが十二気づきなら、まず間違いなくお前が今まで倒した奴らより手強いぞ。
มาดิ ลุกขึ้นมาเร็วโอ้ยกันครับผมทุกคน แล้วเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยโอ้ยหลบหลบหลบ
わかりました。
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกัน
気をつけつつ少しも油断せず。
ซึบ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 นี่ไม่โดน
待てた今まで。
มาดินี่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  แพ้เข้าหนึ่งที นี่
おい、すさまる。
โอ้ยซึบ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 โอ้ยมันหนีอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหทุกคน
そろそろ終わりにしよう。
私に合わせろ、ヤハバ。
เอาละครับผมเอาจริงอีกแล้ว
私の着物が塵で汚れた。
มันเปิดเดนแมทเอาจริงอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราต้องหนีก่อนนะ
うるさい。着物は汚れておらぬ。
เพราะว่าเราเข้าไม่ได้นะทุกคนโอ้ยเห็นไหมครับโอ้ตายตายตาย ตายทาโร่ตายไปเนี่ย
しぶといやつじゃの。
ใส่ก่อนแล้วกัน
もっとだ、
ถ้าเราไม่สู้แล้วน่าจะแพ้นะทุกคนโอ้โอ้
もっと体を動かせ。素早く対応しろ。
หมดแล้วนี่หมดแล้วปะ
珠世様、
นี่ นี่
あいつをおとりにして逃げましょう。
โอ้ยไม่โดนโอ้ยอันตีเมื่อกี้ผมใช้อันตีนะ
冗談です。
พลาดพลาดพลาด ปึ๊บ โอ้ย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 ซ้ำ
弱いの、
ผมโดน
弱いの。人間は弱い、ボロい。
ฟันก่อน
落ち着け炭治郎。
นี่นี่นี่หายทีนี่
相手の攻撃を見極めろ。
ระเบิดมังกรบาลี เล่นด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้ มาดิลมอุ้ย อย่าหนี หนีไปไหนแล้วไอ้หนู
強い。今までの鬼とは違う。
ไปไหนไม่ไม่ไม่
気を見つけてくれ。
เรียบร้อย โอ้โหหนักหน่วงทุกคนพอจะจบกันได้นะแรงบีด้วย
ふん。雑魚の分際でやりおる。
ฝีมือไม่เลว
そうでなくてはのう。
ん？そちらにいるのは逃れ者の珠代ではないか。
ก็รู้นี่
これ。
やはば。
พอเราแล้วกัน มันให้สู้อีกแล้วจะเป็นเนซึโกะสู้แทนนะครับ
私のマリで体中に風穴を
มาดี มาเตะหนึ่งที ทำไรนี่เนซึโกะก็โหดเหมือนกันกับทันจิโร่ไม่แพ้กันนะ คือใครจะเล่น
やるの。
เนซึโกะก็ได้นะครับผมทุกคนอ่ะ
粘りよ粘りよる。本気の本気で相手をしてやろうぞ。
โอ้มันกดอีกแล้ว
面白いわ。
โอ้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 เราต้องเดินวนก่อนทุกคนเพื่อหนี skill มันนะครับ โอ้ไม่รอดไม่รอด
死ね。
โอ้ถ้าเข้าตรงๆนี้ไป โอ้โหกระเด็น ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอเตะหน่อยขอเตะหน่อยได้ไหม ลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมา โอ้โอ้โอ้ตาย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  โอ้ยยายยายยายกัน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  นี่สกอร์จริงแล้ว
私の全力を止められるものか。
โอ้โอ้โอ้ มานี่ นี่ระเบิดเท้านี่นี่เขาโบไปดีมาลุกมาเร็ว
こんなことありえぬ。
อืม
こんな小娘に苦戦するなど。本気の本気で相手をしてやろうぞ。
มาโอ้ยโอ้ย เอาจริงอีกแล้วทุกคนโอ้ย จะรอดไหมนะผม
様。
เดี๋ยวก่อนนะครับผมขออนุญาตหลบวิ่งหลบแป๊บนึง
禰豆子さんの力です。
เพราะว่าเราต้องให้มันใส่ skill ให้หมดก่อนนะ
人の血肉も食らわずに、
เนี่ยเราตายนี่แล้วก็เล่นที่หลังโอ้ยโอ้ยโอ้ย
彼女が自分の力で急速に強くなっている。
โอ้โห กูไหวหนูไอ้หนูไอ้กูไหวนี่เตะหนึ่งที มาลุกขึ้นมาเร็ว
やるの。
อย่าลุกช้าอย่าบอกใครอย่าลุกช้าโอ้ยกันได้โอเคครับ
全力でマリを投げてくれよ。
เดี๋ยวมันจะโกรธอยู่ปะเนี่ยใส่ก่อนนะขอใส่ก่อน
死ね。
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห อย่าทำไรไอ้หนูไอ้หนูทำไรอีเตะเข้าไปเลย ดูครับผมทุกคน อันตีเรามาแล้วโอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระเด็นกระเด็น ฮึบโดน โอเค มันตายแล้วนะคน อ่ะแหลงเอก็ยังดีนะคน สู้จนหอบเหนื่อยไปเลยนะทุกคน
あいつ。
ええ、しかし私が何とかしなければ。
เอาครับต่อไปเป็น
それはもう。
ทันจิโร่เรานั่นเองนะทุกคน
焦っていたら
ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะ
状況が見えなくなる。
เดี๋ยวเรามาดูกัน
少しずつでいい。
ขอข้ามนะครับผมทุกคน มา
しかし、見れば見るほど薄汚い子供。
นี่ ไอ้นี่มันตาบอดมันได้ยินอย่างเดียวทุกคน
わしのそばに寄らせはせんぞ。
俺を近づけまいと
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
矢印を放ってくる。
มาฟันก่อน ฟันก่อน ฟันก่อนได้ไหมฟันก่อนได้ไหม ลุกขึ้นมาแล้วนี่โอ้ยโอ้ยกระเด็น
邪魔じゃ。
อย่ามาไกลเลยโอ้ย นี่ ขึ้นไปข้างบนก็เอาลงมาได้
許せぬ、許せぬ、許せぬ。
เดี๋ยวระเบิดพลังอีกแล้วระเบิดพลังแล้ว อี หลบหลบ โอ้โอ้ โอ้
血ぼこりを立ておって
อย่าอย่าโอ้โอ้โอ้ขึ้นไปข้างบน
人間ごときがわしを苛立たせるな。
ไอ้
血にまみれても何度倒れても
พันแค่นี้ก็พอทุกคนเก็บไปเรื่อยๆมา
最後に勝てばそれでいい。
ไปแล้ว
許せぬ。
โอ้โหอันตีอีกแล้วเนี่ย โอ้ โหนี่
頑張れ炭治郎、前へ進め。
มาทันจิโร่มา ใส่เข้าไป มาเรียบร้อยนะ ตัก กลางกับบาลไปเลย
そろそろ死ね。
อะไรอะ
ねじれ巻き取れ。
มาแล้วครับผม
させぬわ。
มันให้ผมกดโอ้ เอาละปันวารีว่าไงครับ
二の型、はい、横水車。
เรียบร้อยหัวหลุดไปแล้วนะครับผม หลุดแน่ๆนะ ก็หัวก็ได้ลงมานอนไปที่พื้นแล้วนะทุกคนนะ
やった。
ใช่ครับผมสำเร็จแล้ว
おのれ、お前の首さえ持ち帰ればあのお方に認めていただけ。
ก็คือความสามารถของทันจิโร่นั่นเองนะทุกคนนะ ยังไม่จบนะครับผมในเรื่องนี้ เฮ้ย chapter 3มันนานเหมือนกันทุกคน อ๋อ
死んでしまっ。
間もなく
ส่วนไอ้ผู้หญิงก็ตายแล้วเหมือนกันนะทุกคน
炭治郎。十二鬼月は眼球に数字が刻まれていますが、この方にはない。おそらく
อ๋อ
もう一方も十二鬼月ではないでしょう。
อันนี้คือแบบให้เช็คลูกตานะว่าจะเป็นข้างขึ้นหรือข้ามแรง
弱すぎる。
弱すぎる。あれで。
นะผมจะผิดนะ น่าจะใช่นะ
この血が治療薬を作るための手がかりになると良いのですが。
ผมคาดว่าน่าจะใช่นะ กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ นะผมกอไปเลย จบ โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ chapter 3 นั่นเอง Death Match in Asakusa นะครับทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะผมทุกคนเรื่องราวก็ไม่มีอะไรมากนะ มันก็จะให้สู้ปีศาจไป2ตัวแล้วก็วิ่งตามนั่นไปเพื่อไปช่วยคนป่วยนะครับ แล้วก็สู้ปีศาจ ง่ายๆครับทุกคนมีแค่นี้เอง chapter 3 ได้บีมาก็เลือดเสียเลือดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้ปลดล็อก chapter 4เรามาดู chapter 4ของมันปลดล็อก chapter 4ปลดล็อกแล้วนะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำคลิป chapter 4ต่ออีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเลยนะครับทุกคนอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.